หากมาเยือนเมืองนครแล้วไม่ได้ลองลิ้มชิมรสมังคุดคัด ถือว่ายังมาไม่ถึง คำกล่าวนี้เป็นคำยอดนิยมของนักท่องเที่ยวเมื่อมาเยือนเมืองนคร และต้องไม่พลาดจะชิมของเลื่องชื่ออย่างมังคุดคัด มังคุดคัด คือการนำผลมังคุดดิบที่เปลือกยังแข็งเป็นสีเขียว มาปอกเปลือกออกด้วยมีด ซึ่งเป็นกรรมวิธีที่ต้องใช้ความชำนาญเป็นอย่างมาก เพราะหากพลาดไปถูกยางมังคุดเพียงนิดเดียว จะทำให้เนื้อมังคุดมีสีคล้ำและเสียรสชาติ รองศาสตราจารย์ดร.สืบพงษ์ธรรมชาติ ผู้อำนวยการสถาบันทักษิณคดีศึกษาอธิบายว่า คำว่าคัดในภาษาใต้แปลว่าคัดเปลือกออก หรือตัดเปลือกออก ในการทำมังคุดคัดจะต้องใช้มีดที่คมมาก ปาดหัว ปาดท้าย เอาเปลือกออก จากนั้นนำไปแช่น้ำเกลือปนสารส้ม เพื่อล้างยางออก ทำให้ได้มังคุดเนื้อขาวๆ รสชาติอร่อย จนกลายเป็นของขึ้นชื่อเมืองนคร
เมื่อพูดถึงมังคุดก็คิดว่าท่านคงนึกออกนะครับเป็นผลไม้ที่อร่อยที่สุดในโลกนะเป็นราชินีผลไม้รองจากทุเรียนซึ่งเป็นราชาผลไม้ มังคุดคัดก็หมายถึงการเอามังคุดแก่นะครับสีเขียวๆอย่างนี้ที่เห็นเนี่ยนะ เอามาเพื่อที่จะ งัดเปลือกออกนะครับคำว่าคัดเป็นภาษาไทยภาคใต้แปลว่าการงัดเปลือกออกเมื่อเปลือกออกปาดหัวปาดท้ายเปลือกออกหมดแล้ว ก็นำเอาไปแช่น้ำเกลือ ปน สารส้มนะครับนะเนื่องจากมันมียาง ถ้ากินทั้งยางกินไม่ได้มันจะกัดปากกัดลิ้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงเหลือเฉพาะเนื้อ แต่ในการคัดเปลือกออกก็จะต้องเอาออกหมดทั้งไอ้สิ่งที่เป็น เยื่อเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อขาวๆนะครับนะเพราะในการคัดออกเขาใช้มีดคมมาก กรีดปาดหัวปาดท้ายกรีดแล้วก็ งัดหรือแงะหรือคัดในภาษาใต้ออกก็เหลือเป็นเนื้อขาวๆนะซึ่งไม่มียางแล้วนะครับแล้วก็เอาไม้นะเสียบ นะ เสียบประมาณสัก3 ลูก นะเพื่อนำไปขายอันนี้เรียกว่ามังคุดคัดและรสชาติอร่อยไม่ต้องบอกใครนะครับเพราะถ้าบอกเขาเรียกเขามาแย่งกินหมดนะฮะเพราะฉะนั้นมังคุดคัดจึงเป็นที่นิยมกินของชาวนครศรีธรรมราช ช่วงแรกๆราคาไม่ค่อยสูงนะฮะ พอคนนิยมกินมากขึ้นนะครับตอนนี้ราคาเริ่มแพงนะครับนะขณะนี้ขาย3ไม้ไม้ละ3ลูกนะครับ100 บาทหรือบางทีกว่านะในช่วงที่มังคุดเขียวๆนี้ไม่ค่อยมีนะครับนะนี่คือมังคุดคัดนะซึ่งตอนนี้เป็นที่รู้จักกันของคน นครศรีธรรมราชของคนใต้และก็คนไทยส่วนหนึ่งก็นิยมกินเหมือนกันนะครับนะ
ถึงแม้มังคุดคัดจะได้รับการขึ้นบัญชีเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2557 แต่การสนับสนุนและส่งเสริมให้ภูมิปัญญานี้ยังคงอยู่ เป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญอย่างมาก
ในเรื่องการเผยแพร่ให้คนรู้จักมังคุดคัดนะฮะเพราะว่าผมภูมิใจตรงที่ว่ามังคุดที่อร่อยมากๆอยู่ที่นครศรีธรรมราชนี่เอง มังคุดที่อื่นผมเคยไปกินมาเหมือนกันแต่รสชาติมันสู้ที่นี่ไม่ได้คงจะเป็นเรื่องของดินหรืออาหารหรือธาตุในดินนั่นเองนะครับมันจึงพูดได้ว่ามังคุดอร่อยที่สุดในโลกก็ต้องที่นครศรีธรรมราชแถวแถวอำเภอพรหมคีรีลานสกาหรืออำเภอเมืองเพราะมังคุดคัดจึงเป็นสินค้าที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง และคิดว่าพี่น้องชาวชุมชนรถไฟหรือผู้ที่ได้ ศึกษาเรียนรู้ภูมิปัญญานี้และไปทำก็คิดว่าน่าจะเพิ่มรายได้กับเขาได้นะครับนะก็เป็นความหวังหนึ่งของ ประเทศไทยเราในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ
ด้านป้ากุ้ง สุธารัตน์บุญฤทธิ์ ตัวแทนผู้ค้าขายมังคุดคัดบริเวณชุมชนสะพานยาว ใกล้สถานีรถไฟนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งขายมายาวนานกว่า 50 ปีบอกว่า หากอยากให้มังคุดคัดขายตลอดทั้งปี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเข้ามาช่วยดูเรื่องวัตถุดิบ เพราะที่นี่เมื่อหมดหน้ามังคุดก็แทบจะไม่มีมังคุดคัดมาขายให้กับนักท่องเที่ยว
ค่ะอยากจะช่วยส่งเสริมหนึ่งช่วยป้อนวัตถุดิบให้เราเช่น หนึ่งมังคุดละตัวหลักเพราะอุปกรณ์อื่นเราพอจะหาได้อย่างเช่นมังคุดคัดของจังหวัดนครเองมันจะมีอยู่สักประมาณ 2-3 เดือนกุมภามกรามีนาใช่ไหมคะพอช่วงนี้หมดช่วงนี้ปั๊บมังคุดบ้านเราก็เริ่มจะหมดละจะเป็นของจังหวัดอื่นทีนี้เราอยากจะให้ทางจังหวัด ช่วยสอดส่องดูว่าของจังหวัดไหนมังคุดออก จะได้ป้อนวัตถุดิบตัวนี้มาส่งให้เราเราจะได้ ทำกันต่อไปอะค่ะจะได้ไม่ต้องขาดสายไม่ต้องขาดตอนไม่ต้องขาดรายได้
ขณะที่นางกฤษยาตระบันพฤกษ์วัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชเน้นย้ำว่าการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมในพื้นที่จะสำรวจและเก็บรวบรวมองค์ความรู้จากมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อรักษาไว้ซึ่งมรดกภูมิปัญญาพร้อมๆกับทำให้ทุกคนในพื้นที่เห็นคุณค่าของมรดกภูมิปัญญาที่ตนเองเป็นเจ้าของเพื่อร่วมกันรักษาให้ยังคงอยู่แบบมีคุณค่าและสร้างมูลค่าสืบไป
อย่างมังคุดคัดเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นสินค้าบริการทางวัฒนธรรมที่จะหาทานได้ก็เฉพาะในนครศรีธรรมราชเท่านั้นค่ะแล้ว การทานมังคุดคัดเนี่ยนะคะ ผู้ที่จะบริโภคหรือผู้ที่จะรับประทานเนี่ยเขาก็จะไม่เฉพาะแต่ว่ามาหาซื้อแล้วก็รับประทานได้เลยแต่เขาจะ เรียนรู้แล้วก็ต้องการองค์ความรู้ด้วยว่าความเป็นมาของมังคุดคัดเนี่ยเป็นมาอย่างไรนะคะแล้วก็มีคุณประโยชน์อย่างไรก็ทำให้ เราเนี่ยได้สามารถที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์วิถีชีวิตของคนนครศรีธรรมราชผ่านอาหารนะคะมังคุดคัดเนี่ย บางคนต้องทำความเข้าใจก่อนว่า คำว่ามังคุดคัดเนี่ยคืออะไรนะคะเป็นอาหารชนิดหนึ่งแต่คำว่าคัดเนี่ยคืออะไรไม่ใช่คัดแยกหรือว่า คัดเกรดนะคะแต่เป็นการคัดคือกรรมวิธีของการนำเปลือกออกจาก อาหารที่จะทานได้จริงๆค่ะ
ในนามแม่ค้ามังคุดคัดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เชิญท่านทุกท่านที่ว่ามาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแวะมานมัสการพระบรมธาตุของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว ก็เชิญแวะมาทานมังคุดคัด ได้ที่แถวชุมชนหน้าสถานีรถไฟเขตสะพานยาวค่ะ อยู่ใกล้ๆกับวัดศรีทวีเนี่ยค่ะ มาแวะมาทานดูนะคะ มังคุดคัดของเราหนึ่งเดียวในเมืองไทยค่ะ เราจะอนุรักษ์ของเราต่อไป เชิญท่านทุกท่านนะคะ มาลองชิมดูค่ะว่าร่อยจังวู้